สวัสดีค่ะ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ วันนี้รีวิวลายแทงนะคะ จะพาไปดูกับตัวที่ cross กับ Japan ดีไหมคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตัวแรกก็คือตัว UJ ค่ะ USD JPY นะคะ ตัวนี้เนี่ยนักเรียนทำกำไรไปได้อีกแล้วนะคะ ชนไปแล้วค่ะ ชน TP ไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันมาที่แนวรับของมันนะคะ แล้วก็เราเปิด sell ไปเลยค่ะ แนวรับแนวประมาณ 137.400 นะคะ แล้วก็ไปชน TP 1 TP 2 โอ้โห ตอนนี้มันก็วิ่งทะลุแล้วก็ฟ้าอยู่นะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เลยทุกคนเห็นไหมนั่นก็คือตัว EJ นะคะ EJ ตัวนี้เนี่ยมันก็วิ่งขึ้นไปนะ ไปชนแนวต้านเดิม แล้วตอนที่เราเก็งไว้นะคะ คิดว่าขึ้นไปปุ๊บนะคะ จากการวิเคราะห์มันต้องลงมาแน่นอนแล้วทำไมคะ มันลงมาจริงๆค่ะ ดังนั้นทุกคนก็ TP ไปเรียบร้อยนะคะ ไปชนแนวต้านอยู่ประมาณ 144.000 นะคะ แล้วก็ทำให้ TP1 นะคะ อันนี้ sell ใช่ไหม 143.500 นะคะ TP2 ค่ะ 143.000 TP สุดท้ายนะคะ 142.500 แล้วก็ไป SL นะคะที่ประมาณ 500 จุด เราเปิดที่ 144.00 ใช่ไหม ดังนั้น SL ก็บวกไปอีก 500 จุดนะคะ ก็จะเป็น 144.500 นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือทำกำไรได้แบบโอ้โห เป๊ะๆปังๆเลย แล้วก็ที่จึงดูมานะ ตอนที่แบบไปช่วยวิเคราะห์กราฟของนักเรียนนะคะ ตอนที่วิเคราะห์กราฟอยู่เนี่ย ราคามันก็เนี่ยให้นักเรียนเปิดมือนะตอนนั้นเลยนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้คำสั่ง sell limit buy limit ได้ใช่ไหม pending order ได้ทุกครั้งที่เราวิเคราะห์เลย แต่ว่าวันนั้นเนี่ยให้นักเรียนเปิดมือแล้วก็ ชนค่ะ TP กับมือเลยนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมาก TP 1 2 3 เข้าเป้าแล้วก็ฟ้าเลย และนี่นะคะก็คือรีวิวทั้งหมดของวันนี้นะคะ ก็คือรีวิวลายแทงที่จะทำให้ทุกคนนะ กลายเป็นเศรษฐีใช่ไหมแต่ว่าเป็นเศรษฐีอย่างมีความรู้ แล้วก็ยั่งยืนมากๆเลย เพราะว่าของเราไม่ใช่ Signal นะคะ แต่เป็นการช่วยวิเคราะห์ทำให้เราเนี่ยเอาความรู้จากการวิเคราะห์ เอาไปใช้ได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Fundamental นะคะ แนวกำแพงเมืองการดู price action ต่างๆ นะ ทุกคนจะเก่งขึ้นได้มากๆเลยนะคะ มาเข้าในกลุ่มลายแทงของเรานะคะ พิมพ์ติดต่อแอดมินได้เลยว่าอยากอยู่ในกลุ่มลายแทงและเราไปพบกันนะคะ เราจะมีไลฟ์ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เลยช่วงประมาณ1 ทุ่มตรงนะคะ นอกจากไลฟ์แล้วใครไม่สะดวกเข้าดูสดๆ ก็สามารถที่จะเห็นในกลุ่มลายแทงได้ด้วยว่าอ๋อคู่ไหนอาจารย์เขาวิเคราะห์ไว้แบบไหนนะคะ ในนั้นก็จะมีแปะเอาไว้ โอเคค่ะ วันนี้จึงลาไปก่อนแล้ว แล้วไปเจอกันในกลุ่มลายแทงนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ